ตายไหม แน่นอน เพราะว่าพวกเธอจะต้องเดินข้ามหมู่บ้านเป็นสิบสิบกิโล อดตายแน่ แต่พอเวลามีพระศิวลีไปอยู่ในหมู่สงฆ์หรือไปอยู่ในคณะนั้นด้วย ปรากฏว่าชาวบ้านตื่นเช้ามานั้นเอาอาหารมาถวายโดยอัศจรรย์ นะมีข้าวของมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอามาทำบุญในพระนั้นจนทำให้พระเนี่ยมีจำนวนห้าร้อยรูปหรือ หนึ่งพัน องค์เนี่ยรอดพ้นจากความหิวกระหายได้ นี่ก็คือองค์พระศิวลีนั่นเอง พระศิวลีท่านเป็นผู้ที่ทำทานมาเยอะมาก เป็นคนทำบุญมาเยอะมาก ดังนั้นเวลาเวียนเกิดเวียนตายเวลาพระศิวลีจะเกิดตายกี่รอบกี่รอบก็แล้วแต่ ถ้ายังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เขาก็จะเป็นคนที่ไม่อดตายหรือเป็นคนไม่ยากจน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบุญบารมีเป็นของตัวเอง ถ้าเราสร้างบุญไว้กับตัวของเราเอง บุญนั้นจะติดตามตัวของเราไปและก็จะอำนวยผลให้กับเราอยู่ดีกินดีมีความสุข โอเคไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นคนไม่มีบุญเลยก็เหมือนกับคนไม่มีกระตัง ถ้าไม่มีกระตังไปซื้อของเขาให้ไหม ไปขอเขาเขาให้กินไหม
ต้นหนาว
ไม่เลยนะคะ ลำบากมาก แต่ถ้าคนมีบุญก็เหมือนกับคนมีเงินเต็มกระเป๋าเลย แล้วมันเป็นกระเป๋าที่ใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักหมด
น้ำเหนือ
เพราะอะไรคะ
น้ำเหนือโจ้
พ่อเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน แม่เป็นเจ้าของร้านทอง คุณยายเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน ตาทวดเป็นเจ้าของบ่อเพชร ตักเท่าไหร่ไม่รู้จะหมดเลย
ดีเซล
วันไหนอดเงินใช้ก็ไปตักมาก้อนเพชรก้อนขนาดนี้ขายได้
ไปเรียกเพื่อนมา
หนึ่งหมื่นล้านบาทใช้สิบปีไม่หมด อยากได้อีกไปขุดมาอีกเป็นก้อนใหญ่อีกไม่รู้จักหมดอีก แบบนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการมากนั่นเองนะคะ ดังนั้นพระศิวลีเนี่ยได้บ่งบอกว่ามนุษย์จะต้องเป็นคนสร้างบุญบารมีจะอยู่โดยไม่การจะอยู่โดยการไม่สร้างบุญไม่ได้นะคะ เพราะเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกหลายภพหลายชาติเหลือเกินนะคะ เอา let's go ค่ะ